มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะร่วมกับสยามฟิวเจอร์เปิดตัว Imagine Village ศูนย์การค้าในมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยภายใต้แนวคิด Creative University ใช้งบลงทุนกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ Imagine Village เป็นศูนย์การค้าภายในมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยใช้เงินลงทุนกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตสร้างสรรค์ภายใต้แนวคิด Creative University นอกจากกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วนะคะแล้วยังมีมหาวิทยาลัยใกล้เคียงที่มีกว่า ห้าแสน คนก็คาดว่าจะได้รับความสนใจจากลูกค้ากลุ่มครัวเรือนและส่งผลให้ในแต่ละวันค่ะจะมีผู้เข้ามาใช้บริการกว่า หนึ่งหมื่น คน ภายในศูนย์การค้า Imagine Village นะคะแบ่งเป็น สาม โซนคือโซนลานกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้โซนสีเขียวและโซนร้านค้ากว่า สี่สิบ ร้านมีทั้งร้านสะดวกซื้ออาหารเบเกอรี่ร้านหนังสือศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์เทคโนโลยีคลินิกเสริมความงามและสถาบันสอนภาษา นอกจากร้านจำหน่ายสินค้าแบรนด์ดังแล้วนะคะยังมี Imagine Hub ศูนย์รวมผลงานของนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์โดยภายในร้านจะมีขายสินค้าตั้งแต่ราคาสี่สิบ
สมบูรณ์ สะดวกสบายครบวงจรนะครับแล้วก็ปลอดภัยไม่จำเป็นจะต้องขับรถไป
ถึงหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เดินเล่น หรือว่านั่งกินกาแฟกันไกลๆนะครับแล้วก็มียังมีร้านหนังสือร้านเครื่องเขียนอะไรซึ่งเหมาะกับชีวิตของเขานะครับนอกจากนั้น ชุมชนรอบข้างผมคิดว่า แวะเข้ามาได้สะดวก บรรยากาศ ดีและแตกต่างนะครับ กว่าการไปห้างใหญ่ๆเพราะเราเป็นสถาบันการศึกษานะครับ แวะเข้ามาตรงนี้ สามารถเข้าไปแวะ ใช้ facility อื่นในหอสมุดเราก็ได้นะครับเราก็ยินดีที่จะต้อนรับ
ด้านการบริหารนะคะบริษัทสยามฟิวเจอร์เดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนจะเข้ามาเป็นผู้ดูแลภายใต้คอนเซปต์การเป็น University Mall แห่งแรกในประเทศไทยเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับศูนย์การค้าค่ะ
มหาลัยกรุงเทพเนี่ยได้ทำเป็นแห่งแรกแล้วก็ทำให้มหาลัยกรุงเทพเนี่ยเป็นมหาลัยชั้นนำของประเทศไทยนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยมหาลัยชั้นนำทั้งหลายเนี่ยก็จะมีบริการในเรื่องมีศูนย์การค้าอยู่ภายในศูนย์การค้าภายในชดทีภายในมหาวิทยาลัยเพื่อ เพื่อให้มาตรฐานการศึกษาและการบริการเนี่ยการศึกษาได้อย่างเต็มที่นะฮะแล้วก็ทำให้นักศึกษาเนี่ยมีไลฟ์สไตล์นะครับเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะ มีเรื่องของไลฟ์สไตล์การช้อปปิ้งต่างๆนะครับรวมถึงการเข้าเป็นส่วนร่วมในเรื่องของกิจกรรมนักศึกษานะครับ
ภาพรวมของธุรกิจค้าปลีกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบนะคะว่ามีอัตราการเติบโตร้อยละ หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า มูลค่าตลาดมูลค่าตลาดรวมค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ล้านบาท และคาดว่าแนวโน้มธุรกิจค้าปลีกในปีนี้จะเติบโตกว่าร้อยละ สิบ ถึง สิบสอง ซึ่ง Imagine Village จะกลายเป็นศูนย์การค้าต้นแบบภายในมหาวิทยาลัยของไทยค่ะ